วันนี้อยู่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ วัดศรีอุทุมพรหรือวัดเดื่อจังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง คลิปนี้เร่งรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าจะต้องไปทำงานต่อนะคะทุกคน แต่จะบอกก่อนเลยว่าวันนี้วันดีมากๆนะคะ เมย์มาเจออาจารย์ที่เจิมหน้าผากเสริมสิริมงคล และเขาบอกว่าอาจารย์ทักแม่นด้วยนะไม่เชื่อต้องลองมาดูทุกคนค่ะ อาจจะเก็บภาพบรรยากาศไม่ละเอียดมากนะคะ แต่ก็พยายามนะคะ จะเก็บให้ได้มากที่สุด แล้วตรงนี้ก็จะเป็นนะคะที่กราบสักการะของท่านนะคะ แล้วก็บรรยากาศบางส่วนค่ะ ใครเห็นเลขอะไรก็เอาไปเล่นเด้อ เผื่อจะมีโชคนะคะ มีดวงผูกกันจะได้กลับมาสักการะโชคใหญ่โชคโตกันเลย แล้วทุกคนมาดูแถวกันจ้ะ นี่ แต่ว่าก็ไม่ได้นานนะคะ อย่างที่คิดเลย เจิมเสร็จนะคะ ก็มาดูบรรยากาศด้านล่างต่อเลยค่ะ บางส่วนนะคะเขาก็มีการบูรณะสร้างขึ้นใหม่นะคะ ต่อเติมเพิ่มขึ้นด้วย สวยขนาดนี้แล้วนะคะ ถ้าทำเสร็จสมบูรณ์จะสวยขนาดไหน นี่ อันนี้คือทางด้านหน้านะคะ ที่เราเข้ามาเมื่อกี้นี้เลย โอ้โห เสียดาย ไม่ได้ขึ้นไปชมด้านบนนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน แต่ว่าถ้ามีโอกาสมาอีกแน่นอนวัดศรีอุทุมพรนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้า ไปก่อนนะ รีบทำงาน